และนี่คือหลุมพรางที่น้องๆที่เข้ามาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ หรือแบ่งที่ดินขายหรือปลูกบ้านขายนะครับ ซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายย่อยนะครับ เข้าใจว่าวิธีการการกระทำการแบบนี้ สามารถที่จะแบ่งที่ดินขายได้โดยไม่ต้องขออนุญาตทำการจัดสรรที่ดินครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าคำว่าการจัดสรรที่ดินตามพระบัญญัติการจัดสรรที่ดินปี 2543 นะครับว่าการกระทำที่ถือว่าเป็นการจัดสรรที่ดินตามพระบัญญัติฉบับนี้ จะต้องด้วยประกอบด้วยหลักเกณฑ์อะไรบ้างครับ ประการที่1ครับที่ดินแปลงนั้นได้มีการจำหน่ายที่ดินที่ได้แบ่งเป็นแปลงย่อยรวมกันตั้งแต่ 10 แปลงขึ้นไปครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งจากที่ดินแปลงเดียวกัน หรือแบ่งจากที่ดินหลาย ๆ แปลงที่มีพื้นที่ติดต่อกัน ก็คือเอกสารสิทธิ์ที่ดินกี่แปลงก็ได้นะครับแต่เมื่อแบ่งรวมกันแล้วเกินกว่า 10 แปลงครับ ประการที่2ครับการจำหน่ายนั้นนะครับผู้จัดสรรที่ดินได้รับทรัพย์สินหรือประโยชน์เป็นค่าตอบแทนครับก็หมายความว่าเป็นการแบ่งขายเพื่อค้าหากำไรนั่นแหละนะครับพูดง่ายๆนะครับประการที่3ครับได้มีการจำหน่ายที่ดินที่ได้แบ่งเป็นแปลงย่อยจากที่ดินแปลงเดียวกันหรือแบ่งจากที่ดินหลายแปลงที่มีพื้นที่ติดต่อกันไว้ไม่ถึง10แปลงก็คือเดิมทีแบ่งไว้ไม่ถึง10แปลงนะครับโดยได้รับทรัพย์สินหรือประโยชน์เป็นค่าตอบแทนและต่อมาได้มีการจำหน่ายที่ดินที่ได้แบ่งเป็นแปลงย่อยจากที่ดินแปลงเดิมนะครับเพิ่มเติมมาอีกภายใน3ปีเมื่อรวมกันแล้วมีจำนวนตั้งแต่10แปลงขึ้นไปครับนี่คือหลักเกณฑ์ที่จะต้องขออนุญาตทำการจัดสรรที่ดินครับทีนี้จากกฎหมายฉบับนี้ก็มีผู้ประกอบการที่เป็นนักธุรกิจรายย่อยหรือเป็นมือสมัครเล่นนะครับก็พยายามที่จะหาวิธีการต่างๆนะครับในการที่จะหลีกเลี่ยงการขออนุญาตทำการจัดสรรที่ดินครับเพราะเข้าใจว่าถ้าเรามีการแบ่งแปลงที่ดินเกินกว่า10แปลง อาจจะเป็น20แปลง30แปลงแต่ไม่มากพอที่จะคุ้มค่าในการยื่นขออนุญาตจัดสรรที่ดินครับก็คือคิดว่าการจัดสรรที่ดินเนี่ยเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายมากยุ่งยากแล้วก็ตัวเองก็ทำไม่เป็นไม่มีความรู้ด้วยนะครับก็พยายามหาวิธีการต่างๆเพื่อที่จะหลบเลี่ยงไม่ขออนุญาตทำการจัดสรรที่ดินครับและวิธีการดังกล่าวนี้ ปัจจุบันทางกระทรวงมหาดไทยได้มีหนังสือกำชับกับเจ้าหน้าที่แล้วอธิบายไว้อย่างชัดเจนครับว่าพฤติการดังกล่าวนี้เป็นพฤติการที่เป็นการเตรียมการเพื่อหลบเลี่ยงการจัดสรรที่ดินครับหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่กล่าวถึงก็คือหนังสือที่ 0517.2/ว 1881 ครับลงวันที่ 17 มิถุนายน 2548 ครับหนังสือฉบับนี้ได้อธิบายว่าอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดกันเลยครับ หนังสือฉบับนี้ได้อธิบายพฤติการของผู้ประกอบการที่ถือว่าเข้าข่ายการหลบเลี่ยงการจัดสรรที่ดินนะครับมีอยู่3ประการครับประการแรกนะครับผู้ประกอบการได้มีการวางแผนมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่า จะมีการซื้อที่ดินแปลงใดแปลงหนึ่งครับ แล้วก็นำชื่อของลูกค้าที่ตัวเองมีอยู่ในมือที่ต้องการจะซื้อที่ดินกับตัวเองอยู่แล้วนะครับนำชื่อลูกค้าทั้งหมดนะครับ มาโอนเข้าชื่อถือกรรมสิทธิ์ร่วมในโฉนดที่ดินแปลงเดียวกันนะครับ สมมติเรามีลูกค้าอยู่ 5 คนหรือ 10 คนก็แล้วแต่นะครับ ก็ชื่อลูกค้ามาเป็นผู้ซื้อทั้งหมดเลยนะครับ ก็มาถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันในโฉนดที่ดิน ซึ่งพฤติการแบบนี้ถ้าไม่มีเหตุผลอย่างอื่นนะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่ก็อาจจะตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตได้นะครับว่า ท่านกำลังเตรียมการเพื่อกระทำการเพื่อหลบเลี่ยงการจัดสรรที่ดินครับ ประการที่2ครับเมื่อมีการนำชื่อของผู้ซื้อที่ดินหลายๆ คนที่ผมกล่าวมาเมื่อสักครู่นะครับ มาเข้าชื่อถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันแล้ว ทีนี้ก็จะต้องมาขอแบ่งแยกครับ มาขอแบ่งแยกกรรมสิทธิ์ร่วมครับ ทีนี้การมาขอแบ่งแยกกรรมสิทธิ์รวมเนี่ยก็ถือว่าทุกคนก็จะได้โฉนดคนละใบคนละใบคนละใบนะครับ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนี้นะครับ เป็นการวางแผนและการดำเนินการของเจ้าของโครงการซึ่งอยู่เบื้องหลังทั้งหมดครับ ในการที่จะออกแบบวิธีการต่างๆ เพื่อหลบเลี่ยงการจัดสรรที่ดินครับ ประการที่ 3 ครับ ถึงแม้จะซื้อที่ดินเพียงคนเดียวนะครับ แบ่งแปลงใหญ่ไว้ 9 แปลงแล้วก็ไม่ถึง 10 แปลงนะครับ แต่วิธีการดำเนินการในโครงการ มีลักษณะของมีการจัดทำสาธารณูปโภค มีระบบไฟฟ้า มีระบบประปา หรือ มีถนนที่สามารถเชื่อมต่อเชื่อมไปถึงของที่ดินแปลงย่อยทุกๆ แปลง อันนี้ก็สามารถที่จะเชื่อได้ว่าในอนาคต จะต้องมีการแบ่งแปลงที่ดินเพิ่มเติมอีกนะครับ ซึ่งการกระทำดังกล่าวนี้นะครับ ท่านมีหน้าที่จะต้องไปให้ถ้อยคำสอบสวนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ครับว่า พฤติการวิธีการดำเนินการของท่าน ไม่เป็นการหลีกเลี่ยงการจัดสรรที่ดินอย่างไร อย่างเช่น พ่อแม่มีลูก 10 คน 12 คนนะครับ มีสำเนาทะเบียนบ้านมีบัตรประชาชนยืนยันพร้อมว่าเป็นลูกของคุณแม่จริง คุณแม่ต้องการแบ่งให้ลูก 12 คน 15 คน อันนี้ทำได้ครับ เป็นการแบ่งมรดก คือไม่ใช่แบ่งเพื่อจำหน่ายและได้รับประโยชน์เป็นค่าตอบแทนนะครับ แต่ถ้าท่านพิสูจน์ไม่ได้แบบนี้ ตามหนังสือฉบับนี้ให้อำนาจพนักงานเจ้าหน้าที่ให้รอเรื่องไว้ก่อนครับ แล้วให้ลงไปตรวจสอบในแปลงที่ดินจริง ๆ ครับ พนักงานเจ้าหน้าที่ก็จะต้องลงไปตรวจสอบครับ ว่าในโครงการของท่านมีการจัดทำสาธารณูปโภคต่างๆ มีถนนเข้าถึง มีลักษณะการแบ่งแปลงที่ดินขายนะครับ ในอนาคตก็อาจจะมีการแบ่งเกินกว่า 10 แปลง นะครับ หรือ ในพื้นที่ของท่านมีการขึ้นป้ายโฆษณา มีแผ่นพับ มีการประชาสัมพันธ์ทางช่องทางต่างๆ แบบนี้นะครับทำให้พี่น้องประชาชนหลงเชื่อว่าโครงการของท่านเป็นโครงการที่ยื่นขอจัดสรรที่ดินถูกต้องนะครับ จริง ๆ แล้วท่านไม่ได้ยื่นจริงหรือมีพฤติการต่างๆ น่าเชื่อว่าเป็นการดำเนินการเพื่อหลีกเลี่ยงการจัดสรรที่ดินนะครับ ให้พนักงานเจ้าหน้าที่แจ้งให้ผู้ขอดำเนินการ ยื่นคำขอทำการจัดสรรที่ดินนะครับ และเขาจะแจ้งด้วยนะครับว่า ถ้าผู้ขอไม่เห็นด้วย ท่านก็สามารถที่จะไปใช้สิทธิอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการจัดสรรที่ดินจังหวัดภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้ง ท่านก็สามารถทำได้นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ ในกรณีที่ท่านยื่นคำขอรังวัดแบ่งแยกที่ดินเป็นแปลงย่อยนะครับ ซึ่งท่านจะต้องใช้เครื่องมือและช่างรังวัดไปทำการรังวัดนะครับ ให้ช่างผู้ทำการรังวัดผู้ซึ่งเห็นพื้นที่ต่างๆนะครับ ว่าเข้าหลักเกณฑ์เป็นการหลบเลี่ยงการจัดสรรที่ดินหรือไม่นะครับ ช่างจะต้องรับรองลงไปในรายการรังวัดที่ดินทุกแปลงนะครับว่าที่ดินแปลงนี้ ไม่เข้าลักษณะของการจัดสรรที่ดินนะครับหรือเข้าลักษณะของการจัดสรรที่ดินอย่างไรนะครับเพราะก็ถือว่าผู้ที่เป็นช่างรังวัดเนี่ยนะครับได้เข้าไปรับรู้ไปเห็นพฤติการต่างๆนะครับทั้งเจ้าของที่ดินและแปลงที่ดินที่เป็นจริงนะครับว่าเข้าลักษณะเป็นการแบ่งแยกที่ดินเพื่อหลบเลี่ยงการจัดสรรที่ดินหรือไม่นะครับซึ่งตัวช่างรังวัดนะครับก็จะต้องรายงานรับรองให้ท่านทุกกรณีครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าวิธีการต่างๆที่ผมกล่าวมานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอาชื่อลูกค้ามาเป็นผู้ซื้อที่ดินหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบ่งที่ดินจากหลายๆชื่อแบ่งออกมาเป็นแปลงย่อยหลายๆแปลงนะครับหรือมีการจัดทำสะโพกต่างๆนะครับมีลักษณะของการทำถนนเข้าถึงที่ดินแปลงย่อยทุกแปลงแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับเข้าลักษณะของการหลีกเลี่ยงการจัดสรรที่ดินทั้งสิ้นนะครับและปัจจุบันนี้นะครับหนังสือตัวนี้นะครับได้มีการบังคับใช้อย่างเข้มงวดนะครับเพราะฉะนั้นยากมากครับ หากท่านมีการแบ่งที่ดินเกินกว่า10แปลงขึ้นไปแล้วนะครับท่านจะต้องไปยื่นคำขอจัดสรรที่ดินเท่านั้นครับส่วนวิธีการว่าจะเริ่มต้นที่ไหนอย่างไรนะครับจะเขียนผังแบบไหนจะมีวิธีการอย่างไรบ้างผมก็จะนำมาเล่าในคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ